ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลองขี่รถไฟฟ้าเบิ่งครับ ว่าเฮาสิได้จักกิโลและแบตมันสิลดลงส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม จาก EP ที่แล้วที่เฮาเฮ็ดกล่องรถไฟฟ้าไว้นะฮะ แล้วก็ชาร์จแล้วมันเต็มแล้วนะครับ เฮาใส่ตัวรถแล้วก็เปิดสวิตช์แล้ว แต่ว่าฟ้าฝนมันบ่เป็นใจครับ มันลองมื้อวานบ่ได้นะฮะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาลองรถกันครับ อ่ะ ไปกันพี่น้อง ไปครับ ชายแก่ channel ครับผม เฮาต้องไปทางซอยครับ เฮาไปทางใหญ่บ่ได้ เฮาต้องไปทางซอยน้อยๆครับ เพราะว่ารถเฮามันคันน้อยครับ มันอันตราย ขึ้นถนนใหญ่อันตราย ขึ้นถนนสี่เลนอันตรายโพดครับ รถเขาเจ้าแล่นเร็วนะฮะ เฮาต้องไปทางเส้นน้อยๆแบบนี้แหละครับ ไปทางในซอยนะฮะ เดี๋ยวพาไปเลาะตลาดครับผม ไปเลาะตลาดบ้านเอิญครับ เลาะตลาดบ้านเอิญครับ เพิ่งมีแดดครับ เพิ่งมีแดด เพิ่งมีแดดตอนบ่าย 2 บ่าย 3 นี่ครับ ก่อนหน้านี้คือฟ้าครึ้ม ฝนตกตลอดนะฮะ ฝนตกตลอดนะครับ เฮาบ่อยากเปียกน้ำ เฮาก็เลยบ่ไป <laughs> เพราะว่าเฮาเป็นรถไฟฟ้าคันเก่าครับ สายไฟหม่องต่อหลาย หม่องต่อหลาย หม่องต่อหลายครับ หม่องต่อหลาย อ่ะ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปตลาดเลยครับ ข้างหน้านี่แหละครับ ตลาด บ่ไกลฮะ ตลาดบ้านเอิญนะครับ ถึงแล้วครับ ตลาดบังเอิญอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ ตลาดบังเอิญ ม.อุบลครับผม ตลาดบังเอิญ ม.อุบล เป็นตลาดที่คึกคักที่สุดของแถวนี้แล้วครับ ของละแวกนี้นะฮะ ของละแวกนี้แล้วนะครับ คึกคักอีหลี คนหลายนะครับผม คนหลาย คนหลาย โอเค ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ออกจากตลาดแล้วครับ ตลาดบังเอิญเฮาออกมาแล้ว ได้ข้าวโพดปิ้งสองฝักครับ กับขนมบ้าบิ่นครับ ขนมบ้าบิ่นอีกสองนะฮะ เดี๋ยวเฮาจะกลับอีกทางหนึ่งครับ ทางนี้มันจะเป็นทางอ้อม อ้อมไปนิดนึงนะครับ อ้อมไปนิดนึงนะฮะ เฮาลองรถ เฮาลองรถเฮา เราก็จะอ้อมไปอีกนิดนึงฝั่งนี้นะครับ ทางเมื่อกี้มันเป็นทางที่ค่อนข้างจะตรงแน่นิดนึงครับ ลัดมานะฮะ แต่ตอนนี้คือทางที่เป็นทางอ้อมนะครับ อ้อมมา อ้อมมาอีกเส้นหนึ่งนะครับผม เพื่อที่จะกลับบ้านเฮานะครับ ที่จะกลับบ้านเรา มีร้านค้าหลายครับ เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนหอพักของนักศึกษานะครับ นักศึกษาก็สิมีสองแห่งครับ ก็คือ ม.อุบล ก็คือมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ แล้วก็วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดอุบลครับ จะมีสถาบันการศึกษาสองหม่องครับ อยู่ใกล้ๆ กัน ก็คืออยู่ตรงคนละฝั่งถนน คนละฝั่งถนน 24 ถนนสี่เลนนะครับ ถนนสถลมารค ก็เลยเป็นย่านที่ผู้คนพลุกพล่านแหน่จักหน่อยนะครับ นักศึกษาหลายนะ นักศึกษาหลาย แต่ถ้าเป็นฤดูการปิดเทอมใหญ่นี่ก็จะเงียบครับ เงียบ ก็จะมีแต่คนไทบ้าน เหลือนักศึกษาอยู่ส่วนน้อยนะครับ ส่วนน้อยที่เขาเรียนซัมเมอร์กัน เนี่ย เราก็จะเลี้ยวกลับเมือนะครับผม เลี้ยวกลับไปบ้านเฮานะฮะ เป็นเส้นทางที่เหมาะสำหรับใช้รถไฟฟ้า ใช้รถไฟฟ้า บ่ได้ออกถนนใหญ่ครับ บ่ได้ออกถนนใหญ่ เป็นทางเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เหมาะ เป็นทางซอยน้อยๆ นะครับ เหมาะสำหรับการใช้รถไฟฟ้าขี่เลาะนะ ก็ความเร็วของรถไฟฟ้าก็บ่หลายนะครับ ความเร็วของรถไฟฟ้าก็บ่หลาย เป็นความเร็วที่เหมาะสม ปลอดภัย ปลอดภัยนะ ฮอดแล้วครับบ้านเฮานะครับพี่น้อง ถึงบ้านแล้วนะครับ อันนี้คือสถานะแบตเตอรี่ตอนเฮาขี่นะครับ แล้วก็ เฮ้ย ไม่เอา หมาตัวนี้อะ มันมักไล่ครับ หมาตัวนี้มันมักไล่ ตอนนี้เฮาก็สิขับไปทุ่งนาครับ เฮาสิลองขี่ไปทุ่งนาครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วมันสิแบตเตอรี่ลดมาลงมากี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ผมบ่ได้ขับเร็วนะครับ เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้อง แล้วก็อีกมือหนึ่งนี่ฮะ ใช้แค่มือเดียวนะฮะ ใช้แค่มือเดียวในการขับ ในการขี่รถนะครับ อีกมือหนึ่งถือกล้องโทรศัพท์นะครับ บ่ได้มีอุปกรณ์ติดนะฮะ บ่ได้มีอุปกรณ์ติดนะครับ เนี่ย แค่นี้เฮาก็ลงมาฮอดทุ่งนาแล้วครับ บรรยากาศดีฮะ ทุ่งนา ไปเท้านะครับ พ้อชาวบ้านเฮาก็ทักทายกัน เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าเฮารู้จักกันนะฮะ รู้จักกันนะครับ นะ ตอนนี้เฮาน่าจะมาได้ประมาณเกือบ 2 โลแล้วครับ เกือบ 2 กิโลแล้วนะครับ เกือบ 2 กิโลแล้ว ระยะทางนะครับ ระยะทางที่ออกมาเมื่อกี้นะฮะ บ่นับตอนไปตลาด ไปตลาดก็ประมาณ 2 กิโลครับ ไปกลับ ตอนไปตลาดบังเอิญนะ โอเค ตอนนี้เฮาสิไป นี่คือทุ่งนาครับ ทุ่งนา ทางไปทุ่งนานะฮะ ฝั่งไปทุ่งนาครับ แล้วก็จะมีห้วยอยู่ข้างหน้าครับ ห้วยตองแวด จะเป็นห้วยอยู่ข้างหน้า ห้วยตองแวด พอเฮาไปฮอดห้วย เฮาก็จั่งเบิ่ง จั่งสิเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าเฮาสิไปต่อได้บ่ เบิ่งสถานะแบตนะครับ ว่าสิไปต่อได้บ่ ตอนนี้ ถ้าตอนที่เฮาผ่อนคันเร่ง สถานะแบตก็อยู่ 50 เด้ครับ ก็ถือว่ายังเต็มอยู่นะฮะ ยังเต็มอยู่ โอเคฮะ เพราะถ้ามันเต็มอีกทีก็คือ 53 52 53 นะครับ ถ้ามันพอไปได้ เฮาก็สิไปต่อฮะ เฮาก็สิขี่อ้อมกลับเมืออีกทางหนึ่ง อาจจะเป็นออกถนนใหญ่จั่งซี้นะครับ ออกถนนใหญ่นะฮะ ออกถนนใหญ่นะครับ ถือว่าพาพี่น้องเลาะเบิ่ง เบิ่งทุ่งเบิ่งนาครับ เบิ่งนาข้าว นาข้าวของแถวนี้นะฮะ เพิ่นไปใส่เบ็ดนะครับ ก็สิไปเร็วแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันค่ำแล้ว ฟ้าวไปใส่เบ็ดนะฮะ เฮาบ่ได้ยินเสียง เฮาเห็นแต่เงา เฮาเห็นแต่เงา เฮาก็เลยหลบแวบเลยเมื่อกี้นี้นะฮะ ถึงห้วยแล้วครับ ห้วยอยู่ข้างหน้านี้นะฮะ เขาเอิ้นว่าห้วยตองแวดนะครับ ผมเคย ถ้าเป็นไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ผมเคยพามาพายเรือครับ เอาเรือมาพายนะฮะ เอาพายแถวนี้นะครับ เดี๋ยวคงจะเอาเรือมาพายเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง มีต้นตาลรายรอบห้วยครับ มีต้นตาลรายรอบห้วยนะฮะ น้ำกำลังขึ้นครับพี่น้องครับ น้ำกำลังขึ้น น้ำกำลังขึ้น นี่ครับ อันนี้คือวังเอียนครับ เป็นห้วยตองแวดนะครับ แต่ว่าเขาจะเอิ้นเป็นวังนั่นวังนี่นะฮะ นี่คือวังเอียนนะครับผม ก็มีเซียนเบ็ดนะฮะ เซียนเบ็ดอยู่ ตอนนี้เห็นสองคนนะฮะ เซียนเบ็ดมาตกปลานะฮะ ฝั่งนี้มันย้อนแสงครับพี่น้อง ตะเว็นกำลังจะตก สถานะแบตตอนนี้ เฮาไปได้นะฮะ เฮาก็จะไปต่อละ เฮาก็สิอ้อมกลับอีกทางหนึ่งครับผม ไปกันพี่น้อง ไปกัน ลอง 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 ลองสถานะแบตครับ แต่คันนี้มันบ่มีเรือนไมล์วัดความเร็วนะครับ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นน่าจะถอดออกนะครับ น่าจะถอดออก ก็เลยบ่ฮู้ว่าเฮาแล่นเร็วเท่าใดล่ะ ผมก็บ่ได้จับ GPS ในมือถือนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้ความเร็วปานใด น่าจะอยู่ที่ประมาณ 10 20 นะครับ 10 กว่าๆ นี่แหละครับ ความเร็ว 10 กว่าๆ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ น้องเพิ่นที่มาใส่เบ็ดแถวนี้เองนะครับ เขามาใส่เบ็ดปลานะฮะ เราก็จะไปต่อนะฮะ มาฮอดหม่องนี้ มาฮอดหม่องนี้จากออกบ้านเฮามาก็น่าจะได้ประมาณ 3 กิโล 3 กิโลกว่าๆ นะฮะ มันเป็นทางขึ้นเนินนิดนึง ความเร็วก็เลยตกครับผม ทีนี้เฮาจะอ้อมออกทางถนนใหญ่นะฮะ ตอนนี้ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 3 โลกว่าๆ ครับ 3 กิโลเมตรกว่าๆ นะฮะ ของรอบหลังนะฮะ รวมแล้วตอนนี้ได้อยู่ประมาณ 5 กิโลกว่าๆ แล้วครับ 5 โลกว่าๆ แล้ว ของแบตเดิม แบตติดรถนะครับ แบตที่เจ้าของรถเพิ่นว่ามันเสื่อมแล้วนะฮะ มันเสื่อมแล้วนะ เสื่อมแล้ว แต่ก็อาจจะแม่นนะฮะ เพราะว่าโดยสเปคของรถของรุ่นนี้มันจะได้ประมาณ 20 โลครับ 20 โล ถ้าแม่นแบตเตอรี่ใหม่ๆ เลยครับ ก็ได้ประมาณ 20 25 โล 20 25 โลนะฮะ แบต 42 โวลต์ เอ้ย 48 โวลต์ 48 โวลต์ 12 แอมป์ครับ 12 แอมป์ 48 โวลต์ 12 แอมป์ เป็นแบตเตอรี่ติดรถครับ เป็นแบตเตอรี่ติดรถนะครับผม โอ้ บ่ได้มาทางนี้ประมาณ 2-3 เดือนครับ 2-3 เดือน น่าจะเป็นคาเฟ่ครับผม น่าจะเป็นคาเฟ่ บ่ได้มาทางนี้ 2-3 เดือนนะครับ ใกล้จะแล้วแล้วคาเฟ่นะครับ น่าจะเป็นคาเฟ่กลางทุ่งนานะครับผม อีกบ่โดนก็แล้วนะครับ คาเฟ่กลางทุ่งนานะฮะ อันนี้ป่าอ้อยครับ ไร่อ้อยนะฮะ ออกถนนใหญ่มาแล้วครับ เป็นถนนสี่เลน ถนนเส้น 24 ครับผม 24 ถนนสถลมารคครับ สถลมารค ถนนใหญ่ จากตรงนี้กลับฮอดบ้านเฮาก็ประมาณ 2 กิโลครับ 2 กิโลกับสถานะแบต สถานะแบต แบตเพิ่งลดลงประมาณบ่ถึง 10% นะครับ ครับพี่น้อง เฮาใช้รถไป นี่ครับ เหลืออยู่ 49.5 จาก 52 นะครับพี่น้อง จาก 52 จาก 52 จาก 52 ครับ แบตเตอรี่จาก 52 โวลต์นะฮะ เฮาใส่ไปแค่ 3 ครับ 3 ขีดนะฮะ แล้วก็ระยะทางที่เฮาเฮ็ดได้นะครับผม ระยะทางที่เฮาเฮ็ดได้ อยู่ที่ประมาณ 9 กิโลครับ 9 กิโลนะฮะ 9 กิโลแล้วนะครับ 9 กิโลเมตรนะครับ แบตลดลง 3 ขีดนะฮะ แบตลดลง 3 ขีด โอเค พี่น้อง โอเคครับผม ครับพี่น้อง ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ กับรถไฟฟ้าที่เฮาซื้อมาแค่ 1,000 บาทครับ 1,000 บาทนะครับพี่น้องครับ ที่ผมเอากล้องมาใกล้ๆ ก็คือ ผมบ่ได้มีไมค์นะครับ อาศัยไมค์ของโทรศัพท์นะฮะ ของกล้องโทรศัพท์ ก็เลยต้องเอามาไกลๆ แหน่นิดนึงนะครับ นะ ก็ประสบความสำเร็จครับ ลองขี่เบิ่งแล้วได้ประมาณ 14-15 โลอยู่ครับ แบตต่อหนึ่งการชาร์จเทื่อหนึ่งนะครับ ต่อหนึ่งการชาร์จเทื่อหนึ่ง 14-15 โล ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้ไปที่ทำงานได้ กลับมาได้นะฮะ สองรอบ สองสามรอบแล้วครับ สามรอบ ได้สามรอบอยู่ครับ เพราะว่าที่ทำงานกับบ้านผมมันบ่ได้ไกลกันนะฮะ ห่างกันอยู่ประมาณกิโลหนึ่งนะครับ กิโลกว่าๆ กิโลกว่าๆ ไปกลับก็รวมแล้วก็ประมาณ 2 โลกว่า 3 โลครับ ก็ได้ประมาณสามรอบ ก็โอเคนะ ต่อหนึ่งรอบการชาร์จนะครับ ต่อหนึ่งรอบการชาร์จถือว่าประสบความสำเร็จครับผม โอเค เยี่ยม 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 ฝากไว้ครับผม ชายแก่ channel เอาแต่สิเฮ็ดไปครับผม สวัสดีครับ